สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 25 มกราคม 65 นะคะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะก่อนคำนวณวันที่ 25 นะคะเราไปดูวันที่ 24 ก่อนนะพี่น้องเนาะเขาวอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 24 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 นะคะ บนมา795 ล่าง 04 นะคะพี่น้องคะเข้าตัวเด่น 9 นะคะแต่ คู่ที่ใจจับให้ไม่มี 95 นะคะแต่รอบบ่ายมี 95 เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเจก็บ่ได้วงหรอกค่ะเพราะว่ารอบเช้าบ่ได้ คำนวณให้เนาะค่ะเข้าแต่ 9 นะคะรอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น 0 และ 9 นะคะบนมา 180 ล่าง 25 นะคะพี่น้องเข้า 8008 นะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 25 มกราคมค่ะ 25 นะคะใจก็จะผลการออกรางวัล 24 มกรามาคำนวณนะคะพี่น้องคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน795 2ตัวล่าง04นะคะพี่น้อง7บวก9บวก5บวก4นะคะได้25ลบ1เหลือ24ลบ1เหลือ23นะคะ จับตัวเด่น2ตัวค่ะเด่นรอบเช้าของหวยหุ้นจีนนะคะอยู่ที่4และ3ค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ4นะคะเจมัก4 5ค่ะพี่น้อง45 43 46 49ที่เขียนเก้าสี่ได้พี่น้อง49 47นะคะ สั้นด้วยพี่น้องมือ3นะคะ31ค่ะ33 35 38 34 39ค่ะพี่น้องตืมอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ39นะคะ มาดูรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะใจก็จะผลการออกรางวัล24 มกราคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้อง3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน180 2ตัวล่าง25นะคะ1บวก8บวก2บวก5ได้16ลบ1เหลือ15ค่ะลบ1เหลือ14นะคะพี่น้องจับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่5และ4นะคะ จับคู่ค่ะพี่น้องค่ะ5นะคะ56 54 53 58 52ค่ะ4นะคะพี่น้อง46 45 48 41 42นะคะ ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องหรือไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะสูตรนี้เป็นสูตรวิ่งลูดนะคะพี่น้องคะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะต่างคนต่างชอบเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเจียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโศกๆมันๆลำๆรวยๆค่ะพี่น้องคะมีสติก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ